กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธุดงค์เนาะวันนี้ทางแอดมินนะครับก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับผมถวายปูนนะครับถวายปูน ปู่นะครับเพื่อจะได้มา สร้างศาลานะครับสร้างศาลาสร้างกุฏินะครับเนาะ ครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับวันนี้เผื่อปู่มีแนวทางนะครับพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็น วันที่เราจะมาขอโชคขอลาภกันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม กับแนวทางของปู่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรา มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันวันนี้ก็มีญาติโยมนะครับได้เดินทางมา ทุกสารทิศนะครับผมเพื่อมา ดูสถานที่มาขอโชคขอลาภนะครับ
ดินโพนดินนี้
รถมันก็ขึ้นไม่ได้นะปู่เนาะเวลา
แต่ว่าญาติโยมผู้ใดก็
ลำบาก
ญาติโยมเดินมาลื่นอีกนะ
เอ่อ
เออจอด
ปู่เนาะ
บ่
จอดก็ลำบากมันมึน
บ่บ่บริจาคเรื่องทรัพย์สินเงินทองเฮาก็บริจาคหินก็ได้บุญเนาะ
จ้าสาธ
สาธุครับปู่
เพราะฉะนั้นเราก็เอ่อขอแรงอกแรงใจ
ุ
ญาติโยม พ่อแม่พี่น้องไทบ้านเฮานี่ล่ะหรือว่า
ครับ
ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ
ครับผม
อยากว่าโอ้ยอยากได้หินได้ดินไปเทซอย อ่าหลวงพ่อเพิ่นเด้จั่งซี้ก็เป็น
อืม
ก็เป็นบุญเป็นกุศลเบิดนั่นล่ะเพราะว่า
น้ำท่วมเลยเนาะ
เราก็อยากทำบุญลางเทื่อก็บ่เอาเป็นตัวเงินก็เป็นหินเป็นทรายก็ได้
อืม
ครับ
เอ่อถมขึ้นมาแล้วเราก็หนีจากน้ำท่วมจั่งซี้นะ
อืม
อืม เปิดภูมิหูภูมิตาเพิ่นเทพบุตรเทวดาผู้เพิ่นมองเห็นก็
ครับ
เพิ่นก็สิเริ่มช่วยเราล่ะคือบัดเนาะ
อืม
ลางเทื่อก็ บ่อยากขอญาติโยมเท่าใดดอกเพราะว่าคันขอเป็นตัวเงินมาก็ว่าเป็นกิเลสเป็นหยังอีก
ครับ
ขอ
ก็คือว่า
คันขอแนวกินบ่ได้ละหินทรายไปจั่งซั้นล่ะ
ขอหินขอทรายอย่างนี้นะ
เอาเป็นของ
ขอปูนขอ
ปู่เอาเอาเป็นของนะปู่เนาะใจให้ดีนะปู่เนาะ
เออเป็นของก็ได้
อืม
บ่เป็นหยังดอกมีศรัทธาแบบใดเราก็เอาแบบนั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็บ่ได้อะไรมากมาย
กี่ไปทางทิพย์กระสอบเพิ่นบ่มาส่ง <laughs> ให้พ่อสั่งให้
เอ อ ผู้ละสอบสองสอบผู้ละครึ่งสอบ
เออเอาใส่รถมาเองก็แบกบ่ไหว
เราก็ออกกันไป
หนัก
บูรณะไปนั่นล่ะเพราะว่าเราก็ ลางเที่ยก็
เอาเอา
อ่าช่างมาเฮ็ดให้จั่งซี้เราก็ขอแรงเพิ่น
โอปอ เอาปัจจัยถวายปู่อัน
ครับครับปูนครับปู่
ปู่จ่ายค่าปูนเด้อจ้าลูกอันถวายค่าปูน
ได้เท่าไหร่นะ
พ่อเพิ่นก็ได้นะครับ
อ่าเอาถวายไปพันที
พันสามห้าสิบ
อืม
ถวายปู่โลด
เอา มาว่างเท่านี้ก็ได้ให้คุณพ่อมาเอาแล้ว
ส
ส
ก็สิให้พ
าธุ
าธุครับปู่ครับ
รเอฟซี เพิ่น
สาธุครับ
อภิวานธนสีลินสมิจังวุธาปจายโน
เอฟ ซี พนมมือรับบุญด้วยกันนะครับ
จัตตโลธรรมาวันจันติอายุอนุสุขังพลังเจริญเจริญเด้อ
สาธุสาธุครับ
เอฟซีผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นก็
ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภนำเด้อปู่ก็สิมาทำบุญนำอีกเนาะ
บ่มีหยังดอก ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ให้เงินซุมนี้ก็กลับคืนไปหาญาติโยมเป็นแสนแสนเท่าเป็นล้านเท่าพุ่นน่ะ
สาธุครับ
ก็ก็ให้เจริญเจริญบ่มีหยังดอก อืมให้ลุยหนี้ลุยสินผู้ใดมีหนี้
ครับ
<laughs> มีหนี้มีสินก็ให้ลุยหนี้ให้สินเทวดาเพิ่นเบิ่งอยู่
สาธุค่ะปู่
ครับ
เพิ่นเปิดภูมิแล้วบาดนี้จั่งใดก็เฮาเฮ็ดหยังก็สิเจริญรุ่งเรืองขึ้นจั่งซี้นะ
อื
อืม
ม
ขอแรงอกแรงใจ ญาติโยมทุกอ่าอยู่ในบนโลกนี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประเทศใดก็แม่นเบิด คันเฮาคิดว่าเฮาสิสร้างบุญร่วมกันเฮาก็ มีหยังก็ติดต่อทางฝ่าย เอฟ ซี หรือจั่งใดก็พอติดต่อได้ก็ติดต่อเด้อญาติโยมเด้อ
ครับผม
อืมช่วยไปบุญนี่มันก็อยู่กับเฮานี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม สมัยก่อนนี่คือว่าถ้าเกิดปู่ได้โชคได้ลาภนี่คือว่า
เออก็
สร้างอย่างเดียวเลยเหรอครับปู่
สร้างอย่างเดียวบ่เอาพาเฮ็ดหยังเงินซุมนี้
อืม
เพราะว่าเราบวชมาเราก็ อยากให้ลูกหลานผู้เกิดมาใหญ่รุ่นจั่งซี้ให้เห็น เอ่อเขียนประวัติถิ้มไว้ซื่อดอกบ่บ่ห่วงหยังดอกว่าเราเฮ็ดแล้วเราทำแล้วทำดีแล้วจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเอาไปนำบ่ได้ดอกอิหยังก็ได้
อืม
เงินคำกำแก้วเงินทรัพย์สินสมบัติอิหยังเราก็ เราเอาติดตัวไปนำบ่ได้
ครับ
เอาไปได้นำแต่ความงามความดีของ อ่าที่ว่าเราสินำติดตัวไปความงามความดีนี่ล่ะเพราะว่าอืม
ครับผม อืม
เบอร์ปู่มีเบอร์ไหม
ญาติโยมทั้งหลายก็ลางเที่ย เอ่อผู้ฟังแล้วก็ผู้เพิ่นเข้าใจเราก็บ่มีอะไรมากมายดอก เพราะว่าการทำบุญนี่เราทำหลาย
ค่ะถวายเป็นสิ่งของน้ำดื่มน้ำหยังก็ได้ปูนทรายก็ได้เนาะค่ะ
เราทำ เราทำบุญหลายเท่าใดเราแฮ่งเราแฮ่งได้หลายเพราะว่า
โอ้ทำบุญหลายยิ่งได้หลายนะปู่เนาะ
อืมเพราะว่าคนเรานี่คนมีบุญมันบ่ทุกข์เดะ
แต่เสียงปู่จะเบาหน่อยนะคะ
คนมีบุญแล้วนี่แม่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ทุกข์ เออแม่นเราตกน้ำอยู่ก็สิมีคนช่วยอยู่จั่งซั้นล่ะ
ครับ ครับ
อืมก็ถือว่าเราคนมีบุญเนาะ
อืมปู่ว่าคนเฮ็ดบุญจั่งใดก็บ่ทุกข์เพิ่นว่า
สาธุ
เออคนมีบุญบ่ฮ้อนทุกข์อืม
สาธุ
แม่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้เพราะว่า
อืม
เราก็อย่ากินแต่บุญเก่าหลายเนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
เราก็ทำแบบเราเติมเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะคือเราเติมโทรศัพท์นี่ล่ะ
ค่ะเดี๋ยว
คันเราบ่เติมมันก็บ่ออกบุญก็คือกันกับเราเติมเนี่ย
อืม
คันเราบ่เติมเงินแหน่มันก็หมุนเรื่อยๆเรื่อยๆเน็ตก็บ่แล่นจั่งซี้นะ
ค่ะแต่ว่าเลขปู่บ่ทันมีเด้ ปู่สิ
เออ
เอามื้ออื่นบ่
เออ
ที
จ้ะปู่
ที
อืมๆ
ทีนี้ลูกลูกขอถามนะครับปู่ อ่าที่ว่าปู่บอกว่าถ้าเกิดว่าแมลงวันไปเกาะไปเกาะนี่ มันเกาะบ่อยไหมครับเวลาเราไปขอโชคขอลาภอย่างเงี้ยไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยครับปู่
ก็ ถ้าพูดไปก็หาหาว่าอาตมานี่
อุตริ
อ่าอุตริไปอีก
ครับ
เพราะว่าก็แล้วแต่ส่วนบุคคล
ครับ
เพราะว่าอาตมานี่ก็ มันถูกมา สามสี่ งวดซ้อนแล้วนี่ก็คือเราก็อาศัย อ่าบารมีแมงวันเนี่ยเนาะ
บารมีแมงวัน
เออบารมีแมงวันหรือว่าพระอินทร์พระพรหมท่านอะไรที่ถ้าท่านเนรมิตไปให้เราเนี่ย
ครับ
ได้เอา อ่าปัจจัยมาแจกญาติแจกโยมนี่ก็เพราะว่ามันเป็นเนรมิตของแมลงวันเนาะ
โอ
เราก็อย่าไป้คิดอะไรมากมายเพราะว่ากระแสเพ่งจิตนี่มันก็ มันก็มีกันทุกคนแหละถ้าเราจะทำอ่ะ
กระแสเพ่งจิต
เพราะว่ามันจะมีสมาธิไหมแค่นี้
ครับ
อืม เพราะว่าเราก็
ก็ จะมาเกาะใบที่จะออกอย่างนี้แหละครับ
ก็มันถ้าเราคิดไปก็ มันมาจับทีไรก็ได้ทุกทีนะ
ไม่สามตัวหน้าก็สามตัวท้ายหรือไม่ก็สองตัว
เออมันก็ขยับขยับอยู่นี่แหละแต่มันก็มันก็หลุดจากรางวัลที่หนึ่งมาหลายงวดแล้วแหละ
โอ้อยู่ในนั้น
แต่ก็มันผิดทีละตัวทีละอะไรอย่างทำนองนี้
โอ
อืมมันก็นั่นแต่เราที่ว่าบางครั้งอ่ะเจ้าภูมิเจ้าที่เขาก็มาบอกอยู่ว่าเขาปรึกษากันอยู่ห่างๆแหละว่าถ้าเกิดหลวงพ่อไปถูก
้
รางวัลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็กลัวเราเนี่ยลาสิกขาออกไปอย่างเงี้ย
โอ
เราก็ขอบอกญาติโยมเลยว่า
้
เอ่อถ้าเราเกิดถูกรางวัลใหญ่นี่เราก็จะแจกอย่างเดียวเนี่ย
แจกอย่างเดียว
อย่างเดียวไม่เอาไว้หรอกเพราะว่า เราอยากอยากซื้อบุญอ่ะ
อยากซื้อบุญ
อยากเอาเงินพวกนี้ซื้อบุญ
โอ้
ว่าเรามองเห็นบุญแล้วเราก็ซื้อบุญ
ครับ
ว่ามีเงินเท่าไหร่เราก็ซื้อบุญอย่างเดียวแหละตอนนี้
ซื้อบุญอย่างเดียว
เพราะว่าเรายิ่งทานมากเราก็ยิ่งได้มากอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็อยากมีบารมีตรงนี้แหละ
อืม
วิงวอนเทวดาฟ้าดินอยู่เนี่ยเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องสวด แต่มันจะ ข้างหน้าเราก็ตอนนี้ยังรอดูกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่พ่อคุ้มว่าวันที่
พรุ่งนี้ครับปู่ครับ
อืมเพราะว่าวันที่
แต่ว่าแมลงวันไปเกาะลอตเตอรี่นี่คือสามห้าแปดใช่ไหมครับปู่
อาตมาจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
สามห้าแปด
จำไม่ได้แล้ว
เบิกทรัพย์จดไว้อยู่
โอ้ปู่
ถ้าถ้าคุยเรื่องหวยเนี่ยมากๆก็จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
เพราะว่าเพราะว่ามันผ่านไป
อืม
วินาทีหนึ่งก็ผ่านไปเรื่อยๆวินาทีหนึ่งก็ผ่านไป
ครับ
อืม
วันนี้เราก็ มาสะสมบุญไปด้วยกันนะครับแล้วก็
อืม เออ
มาฟังแนวทางด้วย นะ <laughs> ครับผม
อืม อืม
เอ่อเพราะว่ามันก็
ว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วก็คอยดู
ครับ มัน
ว่า เอฟ ซี นั่นแหละเพราะว่า
ใช่ครับปู่ครับ
อืมเพราะว่าอาตมาจะ บอกไปตามหมายเลขโทรศัพท์อาตมาก็ไม่อยากเอามาคุยหรอกเพราะว่าเวลาเราสวดมนต์เนาะ
ใช่ครับ
รับโทรศัพท์ไม่ได้ ก็ต้องมี
ใช่
ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าพ่อคุ้มพ่ออะไรเนี่ยรับโทรศัพท์ไป
โอ้ให้ผ่านพอคุ้มเลยเนาะปู่เนาะ
อืมถ้าอะไรผิดพลาดไปก็ ขอ ขอญาติโยมนี่แหละบาง
ค่ะ
ครับ
ครั้งอาจจะไม่ทั่วไม่ถึงเนาะ
ครับ
รับสายบางครั้งก็โทรมาชนกันอย่างเงี้ยมัน
อืมปู่ปู่ท่านไม่รับสายเพราะว่าท่าน
แล้วแต่พ่อคุ้มจะพิจารณา
อืม
ปฏิบัติธรรม
บางทีสวดมนต์อย่างนี้เนาะปู่เนาะก็รับไม่ได้อย่างนี้นะครับ
เออเราก็มีหน้าที่ หน้าที่สวดมนต์อย่างเดียว
มีหยังกับติดต่อ
ครับ
เพราะว่ามอง
ทางอันพ่อคุ้มหรือบอกกับทางช่องเป็นสื่อกลางให้ได้เนาะ
มองเห็นหนทางแล้ว อืม อืม
คือเวลาปฏิบัติธรรมเนาะปู่เนาะ
เออแล้วก็ทำ
โอ้งงักงงักบ่ได้สวดมนต์บ่แล้วเนาะปู่อืม
เพราะว่าคัน F คัน เอฟ ซี บ่เข้ามาสิเฮาก็เป็นเฮาก็บ่รู้จักญาติโยมดอก
โอ
ถึงว่าก็ข้อบใจ เอฟ ซี ทุกช่องทุกอะไรนะที่
ค่ะ
นำสายบุญมาให้รู้จัก
สาธุครับ
อืม
สำนักสงฆ์เราอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ
ค่ะ
้
อืมเพราะว่าก็ขอบใจมากเพราะว่าบุญบุญใหญ่เราอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ขอขอบใจเพิ่น
ก็ บางบาง เอฟ ซี บางท่านเขาก็อยากร่วมทำบุญครับปู่ครับ
ถูกต้องเพราะว่าเพิ่นก็อยากผู้ละบาท
อ่าอยากร่วมทำบุญ
อืม
สองบาทจังซั่นล่ะ
ปู่สิเปิดภูมิ
ครับ
อืม
ก่อนสร้างบ่ค่ะ
ก็ที่เปิดภูมินี่ก็ พอคุมเวลาอยู่กับ เอฟ ซี สิมาเปิดจังซั่น
อ
อื
เอฟืซี
ม
เพิ่นฟังเพิ่นติดต่อผู้เพิ่นสิมาแต่งเปิดภูมินั่นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ภูมิเพิ่นก็กำลังสิเปิดเปิดจังซี่นะ
ม จ้ะ
โอ้ภูมินี่อยากเปิดแล้วเหรอครับปู่
ก็จะเปิดเพราะว่าตอนนี้มัน
อืมเฮาอันหางบมาบวงสรวงเนาะโอปอเนาะ
เอ่อกระแส กระแสมันมาแรงแล้วเราก็จะเปิดภูมิเปิดหยังไปเพิ่นช่วยสร้างจังซี้นะ
อืมจ้ะ
อื
อืม
ม
สาธุมีโชคแน่ๆดอกงวดนี้
ตอนเราเออขอให้โชคลาภเขาญาติโยม
ค่ะ
อ่าแฟนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยก็ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเบิดทุกคนที่ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมก็เป็นทางบุญอยู่ดอกที่ก็คิดว่าเนาะ
ครับ
พยายามอาตมาก็สวดอย่างเต็มที่ อ่าแรงอกแรงใจเราคือนักมวยขึ้นเวทีนั่นล่ะ
อืม ครับ
แต่เราก็เอาแรงใจช่วยกันเนาะ
จ้ะ
ครับผม
เพราะว่าพอคุมเพิ่นก็ปรึกษาเบิกทราบอยู่เพิ่นอยากเปิดภูมิ
อืม อืม อาตมา
อืม
เพิ่นอยากบวงสรวงอะนะ
ก็อืม อืม
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะครับเป็น อันนี้เป็นคือปู่บอกว่าแมลงวันไปเกาะลอตเตอรี่ปู่ก็เลยมานำเสนอมาบอกนะครับเผื่อชอบนะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ